ชอบอ้าง เค เอฟ ซี มาอ้าง อ้างไผอ้างไผ อ้างไผ อ้างบักหยังคือว่าบักหยังบักโจกคนนะ เสร็จแล้วแม่ บัดนี้สิกินได้บัดนี้ แต่เฮาจะบ่ถ่ายเด้อจ้ะไปละ ไปแล้วไปแล้วไปกินข้าวแล้วแค่นี้แล้วนะลีโอนะ ไปแล้วลีโอกินข้าวแล้ว
ตาม
ซีฟู้ด หลายเมนู ชนชามกินชามเลย
โอ้ยบ่มีอันตรายหรอกลูก ก็มีกินเนื้อแต่ว่ามันเน่ากินอะไรก็มันก็เน่า
วันนี้มีกี่เมนูให้เลือก เราไม่มีเตาย่าง มันหนาวเหรอย่างในบ้านมันสิเหม็น
แอมซิมแอม
อลี
อะไรแอม แอมเป็นไร
ไม่เสียก่อนนะกินได้
แอมเบก มือหัน
มือมือซอยซา
ไหนคือบูด <laughs> นี่จุข้าวหมอ
มือซอยซา
จุข้าวหมอ
ได้ผงชูรสแล้วบ่
สีก้อยทั้งสีจุ
หือ
ใส่แล้ว โอ้ยอีแม่เหลือบักนาว ปากหยิบบักนาวให้แม่นะ อืม ขั้นเขียว นัสราวี
อะไร โอ้ย
อืม
มันย่านเขาหมดหรอกโรคภัยไข้เจ็บมันประเทศฮอลแลนด์บ่กล้าเข้าหาเขาดอก
สมบ่แม่คิดว่า
เอ๊ะ ซิมหมด
อืมผู้ใดคนเกี่ยววะ แซ่บแฮง อืม
ปอบยากเลย
พอบ่อืมแซ่บไหม
หันหันหันมาพอ
เอาหาคุณ
ป้าป้า
Good. Good for you.
เออ
ลีโอบอกกินน้ำเน
เห็นป่ะแม่ อือหือ ลีโอไหมลีโอ
ปอบนะคะปอบปอบจะกลับปาค่ะ
อือหือ
วันนี้ปอบมาเจอเนี้ยสดๆเลยกินเสร็จก็จะกลับปากนะคะระวังนะคะเพื่อนๆที่ปาค่ะ
เบิ่งหน้าเด้อเบิ่งหน้าฟินมา
จะหม้อใหญ่ๆอยู่ไหนครับ
อะ
อืม
หม้อใหญ่อยู่นี่ไง
อืมพอแล้ว
กำลังมาอยู่ในเครื่องล้างจาน
เขาสีรวมเดี๋ยวกุ้งใส่ที่หลัง กำลังหวานอยู่
Hier, negenhonderdeenenzestigduizend dollar is er nou op. Hier, elke keer als je hier.
จ้างเลยแม่กินได้หนูจ้างเลย
กินได้แม่ก็เคยกินดิบคือกันค่ะเบิ้ง
Jackpot gelijk. Wordt maar
แต่ว่าจุน้ำจิ้มได้หลายกันที่ละ
Weet je wat hij nou verdient?
นะ อาปากกว้างน้ำจิ้มหลายๆ
น้ำจิ้มได้หลาย
Uh, je hebt, je hebt echt
อื ม
Ja.
Ik ken honderdduizend dollar
เนี่ยทอด
Uh, nee.
Zo, dat is normaal man.
Ik het gekste. Ik ben het gekste toen uh, bij Holland Casino. Ik was toen
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
driehonderd euro of zo. Ja. Ga naar huis maar driehonderd euro.
อื ม
Ik draai terug. Ja, valt nog maar één.
ต้องใช้บักนาวอีกไหม
Naar huis of niet? Of hoe let toch?
ครับ
Op driehonderd.
ลวกกับมีจุกับมีคุณ
ไอ้กุ้งซื้อไปยังไง
แซ่บแห้ง
กุ้งกับจุ ไม่เอา
แม่แม่มันเป็นตาย้านขนาด แม่เบิ่งหน้ามันเป็นจั่งซี้ หน้าคือเป็นตาย้านแท้แม่วันนี้เราจะมาย่างปลา มันบ่เปลี่ยนฮอลแลนด์ปลาหมึกเมี่ยงปลาคือเป็นตาย้านแท้
โอ้ยเดี๋ยวมึงไงไปที่หาตัว
เบิ่งดูหน้ามันเป็นตาย้าน
นี่กรอบเลยปลาหมึกอันนี้เพชรลวก
พาบ่เป็น เออมันพาหาหม่องพากระดองยังใหญ่เลย
ลอง
กินไม่ได้เลย
กินได้ปะแต่แล้ว
บัว มันแข็ง ก็ยังเปียกหอยนี่กระดอง
เราหมึกกระดองครับ
เออนี่ไงเขาพาแบบนี้เขาก็หาหม่องพาอยู่
ที่บล็อกเกอร์นั่นไง
ไม่จะตัวบอกเอาโลนึงเขาว่าโลนึง
สาม อันนี้โลกี่บาท
แปด
แปดเอง
เหลืออยู่สิบบาทนั่นเลยมาคืน
มันก็ถูกนะแม่โลละแปดนึงเนาะแปดยูโรเอง
แสดงว่าจะไปว่าท่านปูนบ้างเลยเนี่ย
กุ้งโลละยี่สิบ
ปูปูเกซื้อมาสามตัว
อืม
ถูกอ่ะโลละแปด
เหลือเท่านั้นละ
อืมเราเห็น
จริงกับบอลนี่หรอก
อืมหมอลำมาเป็นหยัง ว่าเป็นหลายปียังโดนลดลดผู้ติดตามฮอดพันกว่าแล้วลงมาเก้าร้อยกว่า
คน
ยี่ดูดี
พริกป่น
ปนอยู่ข้างบนนะแม่ปลาหมึกน่ากินมากเลย สิแซ่บเนาะทั้งก้อยทั้งลาบนี่
เฮ้ยไม่อยากเด้อ
<laughs> บ่หยาบจ้ะแย่ใส่น้ำส้มสายชูนำใส่น้ำส้มสายชูมันกรอบปลาหมึกสุกแล้ว อือหือบ่หยาบดอกอ่านอยู่เด้
เพลงไม่ไม่อ่ะคือเพลงเก่าบ่ถึก
มันมาทันได้ดังนะให้มันดัง
หลังก็บ่ถือเพลง
เอาอีหยังสิกะสิเพลงสิเก่าสิใหม่เขาบ่ให้บ่เขาสงวนลิขสิทธิ์บ่
แล้วแต่เพลงที่เขามีลิขสิทธิ์น่ะ
ถ้าค่ายค่ายเดี๋ยวนี้เขาบ่ห้ามแล้วยกเว้นเอ่อไอ้นี่เอเอเอไหทองคำค่ายเดียวตอนนี้
นี่
ที่เหลือเขาว่านั่นหรอก
บ่อีไหทองคำ
ค่ายทองคำเรคคอร์ด
ผู้เดียว
เขาจดไว้นะโชคอ้างเจเจอืมปู
อีกหน่อยนึง
ระวัง
ไข่มุก
ไข่มุก แกะแกะน้ำจิ้มราดที่แม่น้ำจิ้มราดอืมอืมดูเอาเอาโชว์ดิเอาใกล้ๆอืมสะใจเลย ต้องเวฟก่อนนะคะใช่ป่ะเปลือกหอยแม่ก็กินหอยแม่อุ้ยตัวบางยังห่อมาให้กินเห็นบ่นี่ย่านบ่ได้กินอืมหวานนะไปกินอยู่เลยแห่งหวานอ้า <laughs>